สงสัยใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นใน CGM คือมันมีบ้างแหละที่แบบเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีแบบงอนกันอะไรเงี้ย
ทุกสังคมทุกอิริยาบถมันมีการที่อาจจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้อยู่แล้วสำหรับทุกๆเรื่อง
คือก็เห็นมามี feedback มาบอกว่าอยากจะให้พี่ออมอยากจะให้พี่ลีนะช่วยดูแลน้องหน่อยเป็นไลฟ์ที่ผ่านการปรึกษา Official CGM ชิไฮนินและเพื่อนๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้เราจะขึ้นแถบตรงนี้นะคะว่าเป็นไลฟ์ที่ผ่านการปรึกษา Official CGM ชิไฮนินและเพื่อนๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ โอเค ครบองค์ประชุมนะคะ คือสวัสดีคนดู 1,850 คน เราจะขึ้นป้ายว่าได้ผ่านการปรึกษา CGM Official ชิไฮนินและเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว ก็คือเหมือนช่วงนี้ทุกคนอ่ะก็ค่อนข้างแบบว่ามีเรื่องที่สงสัยใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้นใน CGM อะไรอย่างนี้ คือเราอยากจะบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยเว้ย <laughs> แล้วแบบทุกคนคิดกันเป็นตุเป็นตามากก็คือช่วงนี้ทุกคนก็จะถามว่าไข่หวานหายไปไหน
อืมคิดกันไปเอง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตอบให้ว่าไข่หวานหายไปไหน แต่ว่าเราอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ CGM งานเยอะมากทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอบงานซ้อมแล้วก็ทุกๆอย่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเท่าไหร่แบบขนาดสิตากับพี่นีน่าเองยังไม่ค่อยได้เจอกันเลย มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ถ้าเราจะไม่ได้เจอแบบเพื่อนบางคนอะไรอย่างนี้ CGM อ่ะเหมือนที่ทุกคนรู้ๆกันใช่ไหมว่าแบบเราสนิทกันมากจริงๆแบบว่าทั้งวงอ่ะทั้งวงไม่ว่าจะทั้งตัว member เองแล้วก็ทีมงานเองทุกคนแบบสนิทกันมากแล้วเราก็เหมือนรู้ใจกันอยู่แล้วว่าแบบใครเป็นยังไงหรือว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละว่าทุกคนอ่ะรักกันมากจริงๆแล้วก็เหมือนเรารู้ทุกเรื่องด้วยกันไม่ใช่ว่าคือก็เห็นมามี feedback มาบอกว่าอยากจะให้พี่ออมอยากจะให้พี่ลีนะช่วยดูแลน้องหน่อยทุกคนอาจจะเป็นห่วง member อาจจะเป็นห่วงทั้งสิตาเป็นห่วงทั้งคนอื่นๆหรือว่าเป็นห่วงไข่หวานอะไรอย่างนี้แต่ว่าอยากจะบอกว่าทุกเรื่อง Official พี่ลีนะพี่ออมทุกคนทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแบบครูเอครูปิ๋มทุกคนรู้เรื่องหมดนะคะแล้วก็ทำไมอากาศดีถึงมี7คนก็คือเราอยากจะบอกว่าเราไม่ได้อยากให้ทุกคนโฟกัสว่าอากาศดีมีกี่คนอะเพราะว่าสิตาก็เคยติดแตกอยู่ๆกดออกจากกลุ่มอากาศดีถามมีนได้คือแบบ
อืม แล้วก็ไลน์มาดึงเข้ากลุ่มหน่อย
<laughs> ใช่นี่มันคือเรื่องปกติเรื่องธรรมดามากๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่าอากาศดีจะมี6คน5คนแต่แรกตอนนี้เราแบบมีครอบครัวใหญ่ขึ้นมีน้องมิ้วมีปาริมะทุกคนรักกันดีมากจริงๆเราอยากให้ทุกคนโฟกัสว่าเราเป็น
กลุ่มหน่อย
CGM มากกว่าแล้วแบบ CGM ทุกคนรักกันมากๆสิตาอยู่กับน้องคนนี้ได้สิตาอยู่กับพี่คนนี้ได้มันเป็นเรื่องปกติมากๆใน CGM ซึ่งทำไมไข่หวานถึงไม่อยู่ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบน่าแบบว่าซีเรียสหรือเครียดขนาดเป็น
สับผิด
topic ที่เครียดแต่ว่าทุกคนอยู่ๆก็เอาไปเครียดกันเองก็ไม่เข้าใจ ก็คือก็ด้วยความที่ว่าเราทั้งหมดเป็น CGM ใช่ไหมล่ะเราก็เจอกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันแต่ว่าที่มันมีเป็นกลุ่มกลุ่มอากาศดีกลุ่มน้องคนนี้กลุ่มพี่คนนั้นเพราะว่าแต่ละคนอะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันใช่คือทุกคนมันมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันอย่างเราอะอากาศดีเงี้ยเราชอบไปเที่ยวในที่ที่เหมือนกันเราชอบคุยเรื่องเดียวกันเราเลยไปด้วยกันได้หรือว่าโซโซอย่างเงี้ยอย่างคันนี้อะก็แบบคุยกับปิงได้คุยกับนิชาได้ก็ไปอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์เหมือนกันบางทีแบบไลฟ์สไตล์ของเราอาจจะไม่ได้ตรงกับไข่หวานแล้วก็ยังไงอะไลฟ์สไตล์เราไม่ตรงกันอะ
หลายเรื่องอ่ะ
หลายๆเรื่องมันไม่ค่อยคลิกกันแต่เราอะไม่ได้มีปากเสียงไม่เคยทะเลาะไม่เคยอยู่ๆก็จับมาแล้วก็มานั่งพูดคุยไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเลยอย่างแบบว่าทุกคนกลัวแบบว่าการทะเลาะมากซึ่ง <laughs> เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะคือมันมีบ้างแหละที่แบบเด็กผู้หญิงอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีแบบงอนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องเนี้ยไม่ได้มีการงอนกันหรือว่าอะไรกันเท่าไหร่เลยแบบไม่มีอะไรเลยจริงๆทุกคนแบบอย่าคิดมากใช่ทำไมช่วงนี้ไข่หวานถึงไม่ได้อยู่กับเราเพราะว่าไข่หวานงานที่โรงเรียนเยอะมากแบบมีงานกีฬาสีมีซ้อมของตัวเองมีการบ้านแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าช่วงนี้อ่ะอย่างของโรงเรียนสิตาก็ใกล้จะสอบ midterm แล้วบางงานสิตาก็ไม่ได้ไปต้องอ่านหนังสือสอบอะไรอย่างนี้เอาจริงๆเราแทบไม่เรา
คือช่วงที่แบบทุกคนไปทำงานอย่างเช่นแบบสายกรุงเทพเนี้ยเดินโปรโมทก็ไม่ได้เจอกันทุกคนช่วงนี้แบบต่างคนต่างทำงานแบบบางคนก็อ่านหนังสือบางคนก็ยุ่งบางคนก็แบบไม่สบายก็ต้องแบบนั่นแหละก็ไม่ค่อยเจอกันอะ
ใช่มันไม่ค่อยได้เจอกันพอมันไม่ค่อยได้เจอกันเราก็ไม่ค่อยได้มาอัปเดตชีวิตกันอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ก็อย่างที่บอกว่าไลฟ์สไตล์เรามันไม่ได้คลิกกันตั้งแต่แรกอะเนาะแต่ว่าทุกคนก็ยังเป็น CGM อะทุกคนก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงไข่หวานอยู่พวกเราก็เหมือนกันจริงๆสิตาก็เพิ่งรู้ว่าไข่หวานแบบเจ็บเท้าอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเราก็เป็นห่วงนะ Official คือทุกคนเป็นห่วงไข่หวานแบบ Official เป็นห่วงไข่หวานที่ไม่สบายก็ให้พักก่อนจะได้แบบมีแรงทำงาน
จริงๆอย่าโฟกัสว่าแบบใครอยู่กลุ่มใครให้โฟกัสแค่แบบ
เราเป็น CGM ก็พอ
ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีอะทุกคน
ใช่เราเป็นแค่ CGM คือยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีแล้ว
ใช่ว่าเราไม่อยู่กลุ่มเดียวกันอย่างคันนี้เงี้ยจะสนิทไม่ได้จะอยู่ด้วยกันจะทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคน
ใช่คือทุกคนก็ ใช่มันเป็นเรื่องปกติมากแบบที่อยู่ๆสิตาจะแบบเนี่ยขนาดจับ roommate อะพี่ฟอนนอนกับพี่เจิ้นมีนอนกับนีนี่แต่สิตานอนกับคณิ้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะ
พี่เขาพยายามจับให้สุ่มให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันแบบเพราะยังไง
ใช่คือเหมือนตั้งแต่เข้าวงแรกๆที่พี่ออมพูดนะเนาะว่าเขาไม่อยากให้มันอยู่กันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนจนแบบไม่ได้สัมผัสกันไม่ได้เข้าใจไม่เข้าใจกันขนาดนั้นก็คืออันนี้เราแบบถึงเราจะอยู่กันเป็นกลุ่มก็จริงแต่ว่าพอเรารวมกันอะเราเป็นทีม
กลุ่มเกิน เราก็ทำงานได้กัน
เราเป็นทีมคือพวกเราคือสุดท้ายพวกเราก็คือ CGM ใครๆก็ต้องรักวงปะ
สุดท้ายอะแบบบางคนที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยก็แบบคิดไปก่อนแล้วแบบไป DM ว่าน้องๆอะไรเงี้ยหรือแบบไปถามจากคนอื่นไปฝัดเม้นข้อความอะไรเงี้ยบางทีมันก็ไม่สมควรนะเนาะแบบไลฟ์ใครก็แบบบางทีเขาก็อยากไลฟ์เขาก็ถ้าถามถึงเพื่อนอะเขาก็บอกได้แหละว่าเพื่อนอยู่ไหนแต่แบบถ้าถามย้ำๆซ้ำๆมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำเพราะว่าเราไลฟ์เพราะเราอยากคุยกับแฟนคลับเราอะต้องมาตอบคำถามว่าคนนี้ไปไหนคนนั้นไปไหนทำไมไม่อยู่กับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยลองคิดภาพถ้าเป็นตัวเองแล้วมานั่งตอบคำถามอย่างเงี้ยซ้ำๆอะจะชอบไหมต้องใจเขาใจเรานิดนึง
ใช่ ก็คือจริงๆมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าทุกคนคิดไปเองแต่ว่าอันนี้มันจบไปแล้วใช่ไหมว่าเราไม่ได้ทะเลาะกันเลยอะเราจริงๆเราแทบจะไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำแบบคือขนาดเวลาซ้อมอะเราแทบจะยังไม่ได้เจอไข่หวานเลยอะ
เวลาซ้อมอ่ะไม่ เวลาซ้อมทุกคนอะก็แบบไม่ได้เกาะกลุ่มกันตลอดเวลาแบ่ง unit แบ่งอะไรไปอะ
คือทุกคนเราจะบอกว่า ห้องซ้อมเรามันกว้างมาก unit กรุงเทพซ้อมตรงนี้ unit เชียงใหม่ซ้อมตรงนี้ unit พิษโลกซ้อมตรงนี้ unit นี่
แยกกันด้วยซ้ำ
เรา ไม่ได้เต้นด้วยกันด้วยซ้ำถ้าเราไป6งาน6คนใช่แล้วยิ่งไข่หวานที่แบบมีภาระงานที่โรงเรียนเยอะแล้วอย่างที่คนรู้ว่าไข่หวานตั้งใจเรียนมากเขาก็จะต้องแบบอ่านหนังสือเยอะอะแล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยมาเล่นอะไรอย่างงี้กับพวกเราอะเข้าใจว่าคือไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันแต่ไม่ใช่ว่าเราแบบโกรธหรือเกลียดเพื่อนนะเขาก็ยังเป็นเพื่อนแล้วเราก็ยังรักคือเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบทำไมต้องมาใส่ไฟว่าเราทะเลาะกันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบว่าฟังหูไว้หูหน่อยเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าวงเรามันเป็นระบบการแข่งขันไม่ว่าทุกๆอย่างมันเป็นการแข่งขันจากตัว
อืม เออ อืม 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 อืม
member เองแล้วก็จากแฟนคลับด้วยเราไม่อยากให้แบบการผลักดัน
อืม
member ของคนที่เรารักอ่ะเป็นการแบบไปทำให้ member อีกคนนึงต้องเสียหายอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นนะแบบทั้ง DM มาทั้งใน TikTok เอยในอะไรเอยในเมนเอยอ่ะคือแบบบางทีเราก็แค่อยากแบบปล่อยผ่านไปแบบเงียบๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็จบเองแต่กลายเป็นว่าทุกวันนี้มันก็ยังไม่จบมันก็ยังมีคนแบบตื้อตื้อตื้อเยอะแยะมากมายจนแบบบางทีมันก็
มันบั่นทอน
บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะทุกคน
หรือถึงแม้ว่าวันหนึ่งอะถ้าเรามีปัญหากันอะ
อืม
อย่างพูดอย่างตอนเนี้ยไข่หวานก็ไม่ได้อยู่ในอากาศดี
อืม อืม
แล้วทำไมเราถึงจะต้อง pretending ให้เหมือนเขาอยู่
แปลว่าอะไร
ทำไมเราต้องสร้างภาพให้เหมือนเขาอยู่ทำไมเราต้องไม่จริงใจกับแฟนคลับด้วย
อ๋อ เออ
ในเมื่อเขาไม่ได้อยู่กับเราจริงๆแล้วทำไมเราจะต้องแล้วเราไม่ได้ไปบูลลี่เขาอะนึกออกปะ
อย่าง อย่างอย่างอย่างเช่นวันเนี้ยที่ไปกินข้าวกันนะทุกคนคือไข่หวานก็ไม่ได้มางานแคทเพราะน้องป่วยใช่ไหมน้องก็ต้องอยู่เชียงใหม่แล้วก็มีคนมาถามว่าแบบทำไมถึงไม่แท็กไข่หวานหรือทำไมถึงไม่ก็เพราะว่าน้องไม่ได้มาด้วยเราก็แท็กตามจริงแค่นั้นเอง
สุดท้ายมันก็วนมาอยู่ที่ต่อให้ใครจะอยู่ตรงไหนอยู่กลุ่มไหนใน CGM อะเราก็ยังเป็น CGM อะเราก็ยังทำงานเป็นทีมหลายๆครั้งการตัดสินใจของเราอะไม่ว่าเราจะโพสต์หรือว่าเราจะทำอะไรมันผ่านจากการตัดสินใจมานานเป็นเดือนสมมติว่าถ้าเรากับมีนคบกันอย่างเงี้ย
ยังไงก็เป็น CGM ครบยัง
สมมติว่าวันนี้เรากับมีนถ่ายรูปลงคู่กันเราพูดว่าเราคบกันอยู่นะแล้วอยู่ทุกคนก็มาบอกว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่เห็นใจคนอื่นที่แบบชอบสิตากับคนอื่นหรือทำไมไม่เห็นใจแฟนคลับหน่อยว่าทำไมประกาศมีแฟนคิดหรือยังคือบางอย่างอะหลาย
เออ อืมอืม อืม
step เราผ่านการคิดมาแล้วนะว่าแบบเราพร้อมที่จะบอกทุกๆคนอะไรเงี้ย
อืม
แบบ
ก็ไม่ต้องเอาไปต่อความยาวสาวความยืดแล้วนะทุกคน
คือเรารู้แหละว่าหลังจากจบไลฟ์เนี้ยมันจะมีแบบว่า
อีก
จะมีหลายมวลหลายข้อมูลที่มาเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่แต่ว่า
มาเล่าสู่กันฟัง
คือถ้าสมมติว่าจบไลฟ์แล้วยังมีประเด็นต่อก็ถือว่าปล่อยไปแล้วเพราะว่าเรามาอธิบายแล้ว
ใช่เพราะว่าเราพูดแล้ว คือจริงๆเรื่องนี้เราจะปล่อยผ่านไปเลยปล่อยผ่านไปเลยจริงๆแต่ว่าทาง
โอ้ย
Official เองพี่ลีนาเองอะไรเงี้ยเขาแนะนำมา
อืม
ว่าแบบมันเป็นทางออกที่ดีถ้าเราจะพูดมันจะได้เคลียร์แล้วก็อยากให้ทุกคนอะเชื่อในการตัดสินใจทุกๆอย่างของ
อืม
Official CGM เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเป็นบ้านจริงๆเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวไม่ว่าเขาทุกคนดูแล member ทุกคนเท่าเทียมกันหมดทุกคน พี่ๆเขาก็รู้พี่ลีนารู้พี่ออมรู้ว่า member แต่ละคนเป็นยังไงและถ้าเกิดวันหนึ่งเขามีปัญหาอะไรเรามีวิธีการที่จะจัดการกับปัญหานั้นให้เหมาะสมกับตัว
อืม
member ของคนคนนั้นก็อยากจะให้ทุกๆคนอะเคารพการตัดสินใจการกระทำทุกอย่างของ
อืม
Official เพราะ Official อะรู้ทุกอย่างจริงๆถ้าทุกคนอยากรู้เรื่องอะไรอะ Official เขาไอ้นี่หมดแหละดูสังเกตจาก Official ก็จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
เขารู้มากกว่า member อีก
เขารู้มากกว่า member อีกเขารู้บางเรื่องที่สิตาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย Official ดูแลทุกคนเท่าเทียมกันและดูแลครอบคลุมมากๆจริงๆอยากจะให้เชื่อใจในการตัดสินใจทุกๆอย่างของ Official นี่คือสิ่งที่อยากบอก
เราอยากให้ทุกคนมองว่าทุกสังคมทุกอิริยาบถมันมีการที่อาจจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นได้อยู่แล้วสำหรับทุกๆเรื่องแต่ว่าถามว่าพวกเราอยากให้มันเป็นแบบนี้ไหม
อืม
พวกเราคงไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เราก็อยากจะทำให้ทุกๆวันแค่ให้มันมีความสุขถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะมีอะไรที่คนอื่นสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้ถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันคือความที่เราสบายใจมั้งแบบว่าเรารู้สึกว่าทุกคนน่ะยังเป็นครอบครัวเรา
อืม
ใช่คือ
เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเรา รักกันมากจริงๆนะแบบไม่รู้อ่ะมันพูดยากแต่ทุกคนน่าจะรู้สึกได้แบบ
ใช่
ไม่มีใครไม่หวังดีไม่
ไม่มีใครไม่หวังหรอก
เออไม่หวังดีต่อกัน
ทุกคนหวังดีกับวงทุกคนหวังดีกับ member ทุกคนจริงๆ
แล้วเราก็ไม่ แบบเขาเรียกว่าอะไรคือคนอื่นก็ถามได้แหละว่าแบบมันเป็นยังไงคือทุกคนก็เข้าใจว่าทุกคนมีความอยากแบบเป็นห่วงทุกคนแบบเป็นห่วงทุกๆคนอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นหนูเชื่อแบบนั้นอยากให้ค่อยๆใช้เวลากับทุกๆอย่างฝั่งนี้ก็จะคอยช่วยกันดูแล
อืม
เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
เย้